สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศคึกคักเบิ่งพี่น้อง ผู้มาซื้อมาขายแน่นเลยพี่น้องหลายคักงัวควายก็หลายแต่ว่า คนนี่หลายแฮงพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายนะพี่น้องเนาะโอ้ยหลายอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ งัวแน่นคือเก่าพี่น้องมื้อวานนี่บางตาแต่ว่ามื้อนี้แน่น หลายราคาสิเป็นจังไดมาคอยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเฮาสิเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันว่าราคามื้อนี้สิเป็นจังได นะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮานำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะก่อนสิรับชมกัน อ่าแต่ว่าบ้านสว่างงัวงามเฮา จะถ่ายสุกสายแล้วพี่น้องเนาะ ถ่ายมื้อละสองคลิปคลิปแรกปล่อยทันทีพี่น้องเป็นคลิปสดถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดหยังขึ้นมาก็ขออภัยไว้หลายๆพี่น้องเนาะซอยกันคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮาสิปรับปรุงกันจังใดอยากให้บ้านสมหวังวัวงามถ่ายทำแนวใดก็คอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้องเด้ออ้าว พี่น้องราคางัวสิเป็นจังใดไปชมไปเปิด กับงัวใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะงัวบักใหญ่ไปเปิดกับโคมบักใหญ่เพิ่นพี่น้อง ห้อยตีกำลังมา ห้อยตีกำลังชมป้าแม่บักใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่ง
วันที่ยี่สิบเก้าจั่งสิครบเดือนมันพอ
สวัสดีครับขออนุญาตครับ แม่ลูกลูกแม่เนาะ สมาโปรดแต่ลูกเพิ่นพุ่นน่ะโอ้ยลูกผู้ใดเหรอลูกเพิ่น โอเคห้อยของห้อยตีบ่
แม่น
ป้าโธ่งัวห้อยตีมาโพดได้มาจังไดห้อยตี
ลูกเค เอฟ เจ็ดสองครับ
โอ้ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง เจ้าสีประดูบ่เหรอหรือเจ้านี่ เคเอฟเจ็ดสอง
น่าจะแม่น
เจ้าสีประดูพุ่นน่ะ เค เอฟ เจ็ดสอง เป็นสายเดียวกันกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปดเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นตระกูลเดียวกันแม่เดียวกัน
แม่ผสมแล้ว
แม่กับผสมแล้ว
วันที่ยี่สิบเก้าครบเดือนหนึ่ง
อ๋อใส่พอได้ไวบ่นี่
พอเอียงเนาะใบมันอยู่หน้ารถ
อ๋อมีใบมีหลอดครบเนาะ
มีใบมีหลอด
บ่ต้องห่วงการจ่ายลูกพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นป้าโทษลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
สาวตัวใหญ่นะครับ
งามอีหลี ใหญ่อีหลีเจ้าสีประดูลูกสาว
สูงร้อยหกสิบ
เคเอฟ เจ็ดสิบสองพูดอ่ะ เบ้ยงามอีหลีพี่น้อง อันตัวนี้บ่แม่นเด้นี่มาแทรกซื่อๆ แม่เพิ่นพี่น้องป้าดสูงโค้งสร้างสุดยอดเลยแม่เพิ่นแม่โค้งสร้างใหญ่ ลูกลูกสองบ่คือตัวนี้คือประมาณเนาะ
ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองในสามสามในท้องเนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยสีสันตนโตโค้งสร้างแม่เพิ่นพี่น้องสุดยอดเลยใส่ไว้แล้วเด้พี่น้องนี่ ห้อยตีก็มีใบมีหลอดอยู่เพิ่นลืมเอามามีเบิด
มีเบิดครับ มีทั้งใบเกิดมีทั้งใบผสม
เออใบเกิดตัวนี้ก็มีพี่น้องโอเคเลยอ้าวห้อยตีว่าไว้เท่าใด
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ปุ้ยตะจี้เงินแสนเด้เนาะห้อยตีเนาะ
ครับ
อันนี้เจ็ดสิบห้าพี่น้องในราคา
ใช่ประมาณเกือบ
แม่พันธุ์โค้งสร้างสุดยอดเลย
เกือบร้อยหกสิบอยู่
ห่วยท้ายร้อยหกสิบได้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องบุ้ยสุดยอดสุดยอดหกเอ้ยเจ็ดสิบห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ
เจ็ดหมื่นห้าส่งฟรีสองร้อยโล
อ่ะ ส่งฟรีสองร้อยโลทั่วภาคอีสานพี่น้อง <laughs> เอาขออนุญาตขออนุญาตเบอร์โทรห้อยตี
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หนึ่งสองสี่หก
หนึ่งสองสี่หกห้อยตีอำนาจเจริญได้ง่วงงามๆมาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดสนใจโทรมาติดต่อได้พี่น้องต่อรองได้ได้พี่น้องส่งฟรีสองร้อยโลโปรโมชั่นสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อห้อยตีมันหมานเปิดคลิปกับง่วงงามพี่น้องอ่ะ
เอายืนใกล้ๆด้วยจะถ่ายรูป
อันตัวนี้ระวังเด้อนี่ <laughs> ตัวนี้มันฉี่ดื้อ อ่ะย่างมาพี่น้อง บักลาฉี่ดื้อคือตันครับแต่ตัวนี้อุ้ย ง่วงจังไหนมาตันเนี่ยพี่น้องพูดอ่ะ บักผู้ ตันจื้อลือพี่น้องตะนอกสุดยอดเลยงัวบ้านๆเฮางัวไทยเฮาได้พี่น้องนี่งัวไทยๆ ต้นโต เพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสามหมื่นครับ
สามหมื่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวใหญ่ คันใส่เขียนบ่มีเมื่อยงัวแนวนี้เนาะสมัยแต่ก่อนนี่บ่มีเมื่อยเลยเบิ่งหน้าตาต้นโตตะนอกเพิ่นพี่น้อง ห่วยเอาไปพอคุ้มฝูงไทยจีเฮานี่บ่ต้องห่วงเลยใหญ่อีหลีพี่น้อง สามหมื่น เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจเพิ่นมาจากไสล่ะเฮ้ยลืม
มาจากไอ้อุทุมพรครับ
อุทุมพรพิสัย
ครับผม
ศรีสะเกษเฮาเนาะ
ครับผม
แถวบ้านสมปอยหน่อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เก้าสองศูนย์เก้าครับ
เก้าสองศูนย์เก้าพี่น้องนี่คือสายเนื้อสายเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงงัวบ้านเฮาไทยจีปล่อยลงฝูงนี่บ่มีผู้ใดไก่ได้นี่ตัวนี้ <laughs> โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานสามหมื่นได้พี่น้องต่อรองเอาขอบคุณหลายๆเด้อ มาเบิ่งหอยของงัวงามบัดนี้ สวัสดีครับขออนุญาตแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
เบิ่งแม่กับลูกพี่น้องใส่กันลูกมันคือแดงคักแท้อุ้ยแม่เพิ่นโบดพี่น้องแม่เพิ่นโบดเลยใจลูกแดงแดงจึงคืงลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกมีเราไม่ก่อเบิ่งกันยืนเลี่ยมโตจัดเลยพี่น้องเลี่ยมโตจัดตะนอกสวยเลยลูกสาวสวยแม่สีสนิมสีบดบดพี่น้อง เปิดเท่าไหร่คมนี่
สองเจ็ด
พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกเห็นโตแล้วลูกแม่ได้พี่น้อง ลูกแรกอยู่ได้นี่สดๆอยู่นี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามเลยพี่น้องยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยสองหมื่นกับเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้ห้อยผองคุ้ยงามเอาง่วงงามโตดเว้าไปอันได้มาคมเดียวนี่บ่
แม่น
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดศูนย์
โอ้ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เก้าสามหกเจ็ด
เก้าสามหกเจ็ดพี่น้องห้อยผองกุดชุ่มเพิ่นใดมาห้อยผองกุดชุ่มเพิ่นใดมาแม่ลูกลูกงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น ยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ราคาพี่น้องยังต่อรองได้จักหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
ต่อรองได้จักน้อยอยู่พี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม
มันมันนี่รถไว้
อย่างต่อ โอ้ยอันหมานข้าวเดียวนี่แหละเนาะเออเฝ้าเปิดเฝ้าเฝ้าแล้วโอเคขอบคุณหลายๆ
ใจ
คันสิบคันสิบ
อืม
หัวนอนทั้งแม่ทั้งลูก
ขออนุญาตครับผมแม่สาวหน่อยเด้เนาะ
แม่สาวน้อยอ่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับซ้ำนี่
เปิดได้หมื่นหกพันห้าร้อย
ฮะ
หมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้ยพี่น้อง หมื่นหกพันห้าร้อยเด้พี่น้องอันที่ผมเฮือเนี่ยผมสงสัยเด้มันแมนอยู่บ่ <laughs> ยาวเนาะยาวโค้งสร้างดียาวอาลาดน้ำไตกระชับดีพี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อยเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ท้ายสูงร้อยเกือบร้อยสามสิบร้อยยี่สิบกว่าๆพี่น้องแต่ว่าต้นโตยาวดีเหมาะสำหรับกันไปเฮ็ดแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์พี่น้องสิบหกห้าร้อยเด้พี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันกับห้าร้อยเครื่องดำดีหางดียังต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อได้
ได้มาอีกอยู่ใส่ต้นมีอีกอยู่ป่ะครับ
มีอยู่นี่แม่แม่ลูกหัวโล้น้น่ะ
โอ แม่ลูกแม่หัวโลนแม่บ้านๆลูกสาวเพิ่นบ่น่ะ
แม่แม่ลูกลูกแม่
โอ้ลูกสาวอยู่ ลูกแม่โคมเท่าไหร่ครับตัวนั้น
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก
โคมเท่าไหร่
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยสองตัวได้พี่น้องอันนี้ตัวเดียวหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย สองตัวสองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องนี่หัวโลนพี่น้องหัวโลนน้ำนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องสองหมื่นหกพันกับห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่ แม่โลนธรรมชาติแม่บ้านๆลูกกับบ้านๆแม่ใหญ่นี่ก็แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่ใหญ่ท้องแล้วเนาะ
แม่น
ท้องแล้วเปิดเท่าไหร่ครับใหญ่ๆนี่
เปิดสามเจ็ด
สามสิบเจ็ดบักใหญ่ท้องแล้วพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นที่เราพี่น้อง
ห้องห้าเดือน
ท้องหาเดือนใส่พอได้ไหมฮึ
ห่วยพ่ออย่างนอกบ้านมีใบมีมีค่ะ
มีใบเนาะ มีใบมีหลอด มีเอกสารครบพี่น้อง ท้องแล้วเด้พี่น้องพูดอะท้องแล้วหาเดือนแล้วบักใหญ่เลยพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้ต้นโตดีดีสามสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้โอ้ยเพิ่นได้มาชุดนี่พี่น้องบ่ธรรมดา อันนี้ยี่สิบหกห้าร้อยแม่ลูกได้เบิ่งลูกเพิ่นอีกกันนะ
แม่ลูกลูกแม่
นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกใหญ่เลยได้พี่น้องหัวโลนทั้งแม่ทั้งลูกโลนธรรมชาติพร้อม โอเคอันนี้สิบหกห้าร้อยเป็นตาซื้อตาซื้อพี่น้องมันถูกเป็นตาเอาไปเขาข้อเขาค่ายบ่มีขาดทุนมันราคาพอต่อรองเนาะอ่ะเพิ่นมาจากไสฮือ
เสรภูมิ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ต่อรองได้จักน้อยตัวละจักน้อยเพราะว่าตัวนี้มันกระถือแล้วเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผม
จ้า
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคือคักเด้อพี่น้องคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเบิ่งที่ละบรรยากาศพี่น้อง หลายๆ บ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องชมชมทุกทุกโตพี่น้องที่เพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกตัวใดเพิ่น ก็สิถ่ายทำให้เบิ่งทุกตัวขออนุญาตครับผม
ครับ
แม่ลูกลูกชายเนาะ
ลูกชายครับ
อุ้ยพี่น้องตะหนอกลูกชายเพิ่นลูกพ่อใดฮึ
ฮะ
ตะหนอกงามเด้นี่บ่แม่นใส่รถมามึงหันนี่ว่านี่หัวตะลงรถเนาะแน่ผมเบิ่งอยู่ผมเล็งอยู่ตะหนอกมันงามพี่น้อง
ครับ เอาจะลงรถ
แนวนี่เขาเอิ้นว่างัวตะหนอกงามพี่น้องเบิ่งตะหนอกเขาตะหนอกงามมันแนวนี่พี่น้องตะหนอกบ่สูงแห้งแต่ว่ามันงามมันยาว ต้นโตท้ายป้าโทลูกพ่อใดฮึ
ห้วยลูกบักไหนเนาะแต่ว่าลูก
ลูก
สมหลอดนั่นละ
พ่อหลอดพ่อหลอดแน่นอนเนาะ
ครับ
อันนั้นแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับแม่เพิ่น
อุ้ยจ่ายลูกการจ่ายลูกของแม่เพิ่นพี่น้อง แม่ใหญ่ถ่ายสูงร้อยห้าสิบได้นี่ลูกชายเพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่
สามเจ็ด
ฮะ
สามสิบเจ็ด
ว้ายพี่น้อง อันเฮือนี่อันเฮือนี่สงสัยเด้ <laughs> สามสิบเจ็ดพะนะอุ้ยพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่น บ่ธรรมดาสามสิบเจ็ดมาจากไสครับ
มาจากยโสเนี่ยครับ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าพี่น้องบุ้ยลูกชายเพิ่นออนซ่อนลูกชายเพิ่น
อยากสามเจ็ด
พูดอ่ะ อุ้ยสุน้องอยากสามเจ็ดต่อรองเอาเนาะ
ครับ
ต่อรองเอาพี่น้องงัวบ่เป็นธรรมดาลูกชายงามเอาเป็นเป็นพอพันธุ์ก็ยังได้พ่อดังแน่นอนเพราะว่าต้นโตมันดีแม่เพิ่นใจลูกงามขอบคุณหลายๆหมานครับผม ตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องแม่ใหญ่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม แม่ใหญ่ๆสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะครับผม
อยากหลายอยู่
<laughs> โอ้เพิ่นบ่ได้ขายบ่เป็นหยังครับผมโอเคครับผม
พันอีหยังดิ หมื่น
<laughs> ไอ้คำใดจังได้มาเนาะมื้อนี้บักผู้น้อยจักบาทเอาของไอ้คำนี่ทายทำเพิ่นโลเพิ่นบ่ได้ จักบาทไอ้คำนี่
ตัวนี้ป่ะ
อ่า
หมื่นสอง
หมื่นสอง ว่า หนึ่งหมื่นสองพันได้มาแต่ไสแล้วนี่
ฮะ
ได้มาแต่ไส
เนี่ย
อัน
ได้
อุ้ยพี่น้อง
หมื่นสองพัน
งัว หนึ่งหมื่นสองพันเอาไปต่อยอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าส่วนใหญ่เพิ่นจะมามื้อวานแต่ว่าห้อยคำได้มามื้อนี้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปต่อยอดเอาต่อรองได้จักหน่อยเนาะหมื่นสองเนาะ
แมนแมนแมน
บักผู้น้อยพี่น้องส่งหูจักหน่อยโค้งหูจักหน่อยพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรไอ้คำ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสามโอ้หูจักหน่อยอยู่เนาะหูกระทบจักหน่อยสิบสองนี่พี่น้อง โพนดีดีเป็นตาอ้วนเร็วพี่น้องเป็นตากินหญ้าเก่งเอาขอบคุณหลายๆเด้อไอ้คำเด้อมันมันผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้พี่น้องสิบสองเอาไปต่อยอดเอาไปขุนอ่ะ ขออนุญาตครับผม สะดวกบ่เนาะครับ <laughs> ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับ อ่ะเบิ่งแม่แม่แยกลูกมาเนาะแม่บักใหญ่เพิ่นเอามาตีเป็นสายเนื้อเปิดเท่าใดครับนี่
เปิดสองสองครับ
ยี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นกับสองพันได้พี่น้องแม่บักใหญ่นี่ สองหมื่นกับสองพันแม่บักใหญ่เพิ่นตีเป็นสายเนื้อแล้วมันแยกลูกมา งัวสองหมื่นสองพันพี่น้องโตว่าแม่นสร้างปื้ยพี่น้องสุดยอดหลายปาดโธ่อ่ะ ได้มาตัวเดียวป่ะครับ
เอามาสี่ตัวครับ
ได้ขายแน่ล่ะติ
ขายเนี่ย
โอเคนี่กสิมานอยู่ได้ละเบิ่งราคามันเอาขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกแปดสี่แปดสี่หก
เจ็ดหกแปดสี่
แปดสี่หก
แปดสี่หกพี่น้อง สองสองนี่พี่น้องราคางัวโตบักใหญ่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ห้อยเดชาหมานแล้วบ่มื้อนี้ห้องห้อยเดชามื้อนี้ สวัสดีครับขออนุญาตครับผม เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสองหมื่น
สองหมื่น
แม่น
แม่นปะ
แม่น
สองหมื่นเพิ่นอยากสองหมื่นแม่สาวสีสันตนโตเบิ่งเอาพี่น้อง หู หูออก อ่ากระทบนิดนึงแต่ว่าบ่ถึงปากดอกพี่น้องสีสันสีออกเม็ดกระเปลือกเหนียวเนี่ยท้ายสูงร้อยสามสิบได้น้ำไตดีพี่น้องแข้งขาดี เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเต็มตัวอ่ามีคนคอมเมนต์มาว่าท้ายเต็มตัวให้เบิ่งแนวสัตว์อ่าเต็มตัวพี่น้อง ลังเทือมันก็ออกบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเที่ยวนี่ออกออกมาได้เอาเต็มตัวได้อยู่พี่น้องเปิดยี่สิบเด้อพี่น้องนี่เปิด สองหมื่น บาทต่อรองได้ เพิ่นมาจากยโสเฮานี่แหละเนาะ
แม่น
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ยบัด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ แปด แปด
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
แปดสามห้าห้า
แปด สาม ห้า ห้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ยี่สิบ ยี่สิบทวนๆ
แม่น
สองหมื่นทวนๆเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม
ครับครับ
โอ้งัวตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้อง มาขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ แม่สาวบ่นี่เนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่สาว แม่สาวเนาะ แม่สาวเขาเขาแต่งหรือเขาธรรมชาติธรรมชาติเด้พี่น้องเขาธรรมชาติหน้าเพิ่นมีเอกลักษณ์พี่น้องมีใบโพธิ์รูปหัวใจจักน้อยเพิ่นว่าอ่าแข้งขาตนโตท้ายสูงร้อยสี่สิบได้แต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดเนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เด้นี่มันงามอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันเต็ม ถ้าเต็มขึ้นมาใหญ่เด้พี่น้องงัวตัวนี้เบิ่งโครงสร้างน้ำไตดีแข้งขาดีดีพี่น้องนมสีเต้าเครื่องดำ โครงสร้างดีแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันเต็มเท่านั้นเนาะเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
อุ้ยพี่น้อง งัวหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้พี่น้องนี่ ปาดโถตัวนี้นี่สุดยอดเด้ตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดสุดยอด <laughs> ควายมาแต่จังใดวะปาดชุดบักใหญ่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
ปาดโถ อุ้ยเพิ่นมาจากไสฮึ
ที่ตลาดครับ
ศรีละราชศรีสะเกษเนาะราชศรีสไลศรีสะเกษพี่น้อง อุ้ยเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ หก สี่
แปดสองแปด
แปด สอง แปด
แปดห้าสามสาม
แปด ห้า สาม สามเพิ่นมาจากศรีสะเกษพี่น้องจากศรีละราชแม่บักใหญ่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน สวัสดีครับไอ้ ไอ้สังใดจังได้มามื้อนี้สายหูคือเก่าไอ้สังสายหูพี่น้องแม่ลูกว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ท้ายสูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบห้าได้เบิ่งน้ำไตนมสีเต่าเพิ่นหางเกือบลากดินพี่น้องงัวไอ้สังมื้อนี้สายหูคือเก่าอันลูกผู้เนาะลูกผู้ลูกงามพร้อมเด้พี่น้องบ่ธรรมดาลูกงามเด้นี่สีแดงจึงคืงหน้าตารอเลย รอสูสีครับไอ้สังเลย <laughs> แต่บ่บ่ทอเนาะไอ้สังเนาะ <laughs> เปิดเท่าใดคมนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ไอ้ค่ำเพิ่นเอ้อไอ้สังเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นพี่น้อง อุ้ยโตบักใหญ่แม่เพิ่นบักใหญ่ลูกชายงามลูกชายรอพี่น้องสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ ได้มาคมเดียวบ่ไอ้สัง
แม่น
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์ เก้า สาม สาม สาม
ห้าเก้า
ห้าเก้าสองแปดสองไอ้สังบ้านขันได้ไงได้งัวโคมบักใหญ่มาฝากปีตอนน้องสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวมันมาเด้อไอ้สังเด้อขอบคุณหลายๆ
แพ้ตัวลูกพี่
ขออ่าขออนุญาตลูก อันบ้านๆเฮาเนาะ
บ้านๆครับ
เปิดเท่าใดนี่
เปิดไปเจ็ดหมื่นไอ้เจ็ดพันหาครับ
<laughs> พี่น้อง เจ็ดพันห้าร้อยได้นี่พี่น้องราคาบ่พอหมื่นพี่น้องราคางัวเฮา เอาไปขุนต่อนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องบ่มีขาดทุนงัวตัวนี้บ่มีขาดทุนหาขาดทุนยากพี่น้อง เจ็ดพัน เท่านี้พี่น้องนี่เอาไปกินหญ้าข้าวเดียวอ้วนอันนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเท่านั้นเด้เนาะโอเคเลยบักผู้น้อยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องเจ็ดเท่าใดกันล่ะ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดสิบห้าเท่านี้พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดต่อรองลอยได้จักหน่อยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมว้ายนี่ล่ะอ่ะย่างต่อพี่น้องงัวมันมาส้น อ่ะห้อยแจกมาเนี่ยหรอบ่ บ่บ่โอ้บ่อ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวทางพี่ เบิ่งบรรยากาศคือคักคือเก่าพี่น้องตลาดนัดเชียงหวางงัวหลายมื้อนี้หมู่บ้านนี่มาเบาบาง คาดว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดน้อว่าซั่นก็หนักใจอยู่แต่ว่ามามื้อนี้อู้ยพี่น้อง หนาแน่นคือเก่า หนาแน่นคือเก่าตลาดงัวบ้านเชียงหวางพี่น้อง คือคักมีสองโซนในโซนนอกอีกโซนหนึ่งพี่น้องอันนี้โซนในอยู่ อ่าโซนในอยู่อ่ะ ย่างต่อมาทางพี่มีหลายสายเลยพี่น้องสายเหนือสายขุนมีทุกสาย ตลาดนัดเพิ่นพี่น้องเดี๋ยว ย่างไปทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะงัวมันหลายพี่น้อง ทายถ้ำก็อาจจะบ่ ถนัดอาจจะบ่เต็มที่ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเถื่อลังเถื่อมันเข้าใกล้ เกินไปนะพี่น้องเพราะว่ามันออกห่างบ่ได้งัวมันแน่นนะพี่น้องขยับกันยากต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนเฟซไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศคือคักเบิ่งภาพสูงพี่น้องเบิ่งมุมสูง อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง หลายหลายแห้ง อ่ะ สิย่างไปทางใดน้อบาดนี้ <laughs> หาจังหวะการย่าง อืม โอ้ยพี่น้อง แม่ลูกตัวนี้ก็งามเพิ่นสินี่บ่น้อเนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับผม
ไปคือมันโทรหาโลดได้ไหน
ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่ อันแม่ลูกเนาะ
บ่ครับ
ฮะ
บ่
โอ้มาคนละโอ้มันคือสีคือกัน <laughs> ว่าเป็นแม่ลูกแม่ กับแม่สาวหน่อยเนาะแม่สาวใหญ่กับแม่สาวหน่อยซะสีคล้ายๆกันผมละนึกแต่ว่าแม่ลูกอันแม่น้อยเท่าไหร่ฮึ
จากมันสิบห้าร้อยครับ
สิบห้าร้อยหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อยเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยๆแต่ว่าตนโตดีดีพี่น้องย่าหวานหลาดตนโตดีสีดีเขาเอิ้นสีดีแนวนี่พี่น้องสีนิ่นๆสีบักตาลสุกแม่ก็คือกันโอ้ตัวแม่ใหญ่ก็คือกันนี่พี่น้องสีคล้ายๆกันแต่ว่าออกเป็นสีสนิมแน่แม่ใหญ่เปิดเท่าไหร่
จากมันเจ็ดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องอุ้ยแม่ใหญ่กับพ่อซื้อ ท้ายสูงร้อยสี่สิบกว่าได้พี่น้องแม่เพิ่นแยกลูกมาแม่เพิ่นแยกลูกมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้แม่บักใหญ่พี่น้องอันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยแม่น้อยๆเบิ่งไปเอาพี่น้องนี่แม่น้อยๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยเป็นตาต่อรองของเพิ่นทั้งสองตัวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยเพิ่นมาจากไสคือ
จะสวน
ยโสเฮานี่แหละเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับผม
บ่มีครับบ่มี
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรบ้านใดคือมาจากบ้านใด
มันก็กล่องครับ
ดอนกลองเนาะดอนกลองบ้านดอนกลองน้องเรือนี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจไปบ้านเพิ่นก็ได้อันสิบเจ็ดห้าร้อยกับสิบเอ็ดห้าร้อยโอ้ยพี่น้องพอต่อรองทั้งสองตัวอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ายังต่อ <laughs> หอยนายได้มาจากตัว สองตัวขาย ขายกับกันยากๆนี่บ่บ่ยากดอกหอยนาย เปิดตัวละเท่าไหร่
ตัวละหมื่นแปด
หมื่นแปดแม่บักใหญ่ตัวละหมื่นแปดพี่น้องงัวเอ้ยงัวหอยนายมื้อนี้บ่น้อยเด้พี่น้องร้อยห้าสิบได้ตัวนี้แต่ว่าน้อยแน่แต่ว่าตนโตมันดีเนาะตัวละหมื่นแปดเพิ่นเปิดไว้ใส่กันต่อรองใส่กันก็ได้เขาเอิ้นว่างัวแยกลูกมาแต่ว่าหอยนายใส่คำว่างัวห่างว่า <laughs> มันแม่นอยู่ แต่ว่าตนโตดีเด้อหอยนายตัวนี้เนาะตัวนี้สูงแต่ว่าโค้งโค้งแน่จักหน่อยตัวละสิบแปด
ตัวละสิบแปด
ต่อรองเอาใจดีอยู่ <laughs> หอยนายใจดีต่อรองเอาเพิ่นว่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยนายเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสองหอยนายบันคดีใหญ่ได้มาสองตัวเดี๋ยวผมสิไปทายทั้งหลังมันหมานเด้อหอยนายเด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิขยับไปทั้งหลังแม่ใหญ่อยู่ได้พี่น้องตัวละสิบแปดได้ของเพิ่นนี่ ตัวนี้สิบแปดได้แม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยบ่น่าเสือราคางัวพี่น้องสูงใหญ่เงางามตัวนี้บ่สูงแต่ว่ากะอ้วนดีของเพิ่นพี่น้องตัวละสิบแปดได้พี่น้องนี่ตัวละสิบแปดอ่ะย่างต่อพี่น้องอ่ะ ย่างไปทางพี่น้องคือคักพี่น้อง อุ้ยคนเข้าเจ้าเฮ็ดจังกันคือมาโซ่กันแข่งเนี่ย หมานแล้วบ่หอยนวล เพิ่นกำลังหมาน อ่ะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดจังกัน <laughs> เพิ่นหมานบ่โอ้เพิ่นหมาน
เขาจับไปนั่นเนาะ
จักบาทละเพิ่นได้กัน
โอ้เพิ่นห้องหมื่นสองครับ
โอ้เพิ่นห่วงอยู่ว่าท่านใดกันอยู่
ก็ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ได้แล้วเพิ่นห้องหมื่นสองได้กันแล้วพี่น้อง
ได้เก้าได้เก้าพันครับ
วายพี่น้องราคาหัวเก้าพัน
ห้องหลายมาขายหน่อย ครับ
เก้าพัน
เก้าพันนี่สิครับบ่มีนั่นเด้
อุ้ยเพิ่นได้กันละเก้าพัน
ก็เบิ่งเนี่ยพี่น้องอยู่เจ้าห้องหลายหลายอยู่บ้าน เบิ่งที่ละนี่
ให้นายห้อยไปได้แน่เนาะ
เออในห้อยไปได้แน่นี่
โอ้เพิ่นว่าเก้าพันเท่านั้นตัวซ้ำนี่พี่น้อง
ครับ เก้าพันครับ
อันคันไปซื้ออยู่บ้านก็อย่าห้องแพงหลายว่าซั่นตัวแม่แม่สาวน้อยเด้นี่
ตัวแม่เด้ครับนี่ ตัวแม่เด้นี่แม่สาวน้อยงามๆเด้นี่
บ่พอหมื่นแม่สาวน้อยซ้ำนี่บ่พอหมื่นพี่น้องอุ้ย
บ่พอหมื่น อันอยู่บ้านจะห้องหลายๆ
อันมิตรวางัว
ไปเห็นเบิ่งแน่ตลาด
ราคางัวอยู่บ้านบ่ลงเด้
แม่นแม่
มาลงแต่อยู่ตลาด <laughs> โอเค
มาลงที่ตลาดได้ง่วน
อยู่บ้านไปบ้านยามใดก็มีแต่ว่าเพิ่นว่าเท่านี้แม่นบ่แพงขนาดแม่นบ่
เองปฏิห้องสองหมื่นมาจอยน้ำบ้าน
โอเค จักสิวางได
นี่ขายบ่พอหมื่นครับนี่
<laughs> โอเค เก้าพัน อ่ะ
ครับเก้าพันนี่
โอ้ยมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
อ่ะเบิ่งราคางัวให้เพิ่นพี่น้องอ่ะย่างต่อมาขออนุญาต มาเบิ่งขออนุญาต สนใจงัวบ้านขออนุญาตได้บ่เนาะลูกสามตัวสามบักผู้น้อยเนาะสามบักผู้น้อยพี่น้องมาเบิ่งงัวบ้านๆเฮาสามผู้น้อยมาฟังราคางัวแนวนี่มันสิเป็นจังไดพี่น้องบ้านสว่างงัวงามสิรายงานให้ฟังตัวนี้เท่าใดลูก สามตัวสองหมื่นเบ้ยสามอย่างสองหมื่นพี่น้องโอ้ย ท่อกันเป๊ะพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องปานปลาลูกคอก สองหมื่นนี่พี่น้องสามตัวนี่ เฉลี่ยเอาพี่น้องตัวละไม่ถึงเจ็ดพันเด้พี่น้อง ตัวละบ่ถึงเจ็ดพันพี่น้องนี่สามตัวสองหมื่น งัวผู้พี่น้องบักผู้น้อยสามตัวงัวบ้านๆเฮา งัวบ้านๆสามอย่างสองหมื่นโอเค อ่ะ มาจากใส่ลูก บ้านใดเฮ้อ
ต้นกอง
โอ้ดอนกอง
แม่น
ดอนกรองน้องเรือเฮาเอ้า
ว่าว่า
บ้านสิงห์บ่
ว่า
ตำบลสิงห์เนาะดอนกรองตำบลสิงห์เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนี่ลูก ของพ่อบ่หรือของลูกอ้าวของลูกก็ได้อ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
แปดสองหนึ่งศูนย์
แปดสองหนึ่งศูนย์เพิ่นมาจากดอนกรองสามอย่างสองหมื่นเพิ่นว่าต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอย่าต่อหลายปานปลาลูกคอกพี่น้องเบิ่งเอาหัวจุ่มกัน สาสองหมื่นนี่พี่น้องสามตัวนี่ตัวละเฉลี่ยแล้วเจ็ดพันเนาะเฉลี่ยแล้วโอเคขอบคุณหลายๆหมาเด้อฝากบ้านสว่างงัวงามนำแน่ อ่ะอย่างต่อพี่น้องขออนุญาตทางนี้แน่จังน้อย อัน ขออนุญาตปิดชีพกับงัวแม่แม่งามๆแน่ท้องเด้เนาะ
ยังครับยัง
ท้องเนาะสีสัน สีสันเสมอกันพี่น้องบ่มีแป้วมีแมงสีแดงจึงคืงเขาเอิ้นแนวนี้พี่น้อง
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมอยู่ห้วย ฟันน้ำนมอยู่ตนโตคือจะมาดีเถอะเฮ้อตนโตดีดีพี่น้องสีสันดีตนโตดี ถ้าแต่งเขานี่ว่ามันง่วงงามพุ่นเด้เนาะเพราะว่า เขาไปหนามันสิเป็นจังซี่ <laughs> แต่ว่าโตเพิ่นดีนะพี่น้องพูดอ่ะมือแข้งขาตนโตน้ำไตดีเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พัน ยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องยาวอาลาดเด้พี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์เป็นตาหนังดีพี่น้องเป็นตาไห้ลูกดีงัวแนวนี้เนาะ สองหมื่นสี่พันเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสฮึ
ยโสเขานี่แหละ
บ้านใดฮึ
บ้านต้นกล่องครับ
โอ้บ้านดอนกลองมาน้ำกันบ้านดอนกลองอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดแปด
แปดแปด
เก้าสาม
เก้าสาม
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองพี่น้องเพิ่นมาจากดอนกลองงัวงามยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์หนังดีพี่น้องเนื้อหนังดีตนโตดี อ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมปิดคลิปกับงัวงามนี่แหละบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่ในก่อนครับสวัสดี